หลวงปู่เย็นฐานรโตสืบทอดวิชามาจากพระธุดงค์ลึกลับ หลวงปู่เย็นฐานรโตผู้สร้างวัตถุมงคลตัวพอจากก้านธูป วัตถุมงคลตัวพอนั้นบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายต่างพากันตีความปรัชญาตัวพอที่เอ่ยถึงก็คือพุทธะนั่นเอง หลวงปู่เย็นฐานรโตเป็นชาวเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีโดยกำเนิดท่านเกิดเมื่อวันเสาร์เดือน 4 ปีขานพุทธศักราช 2445 เป็นบุตรคนแรกในจำนวนพี่น้อง6คนของนายถิ่นนางแช่มศรีศาสตร์ บิดามารดาของท่านมีอาชีพทำนาตัวท่านเองนั้นนอกจากจะช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพกสิกรรมแล้วยังมีฝีมือในเชิงช่างหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ช่างปูนแม้กระทั่งการออกแบบบ้านเรือนหรือวัดวาอารามตลอดจนสลักลวดลายท่านก็ทำได้และฝีมือดีมากเสียด้วย จนกระทั่งอายุครบบวชหลวงปู่เย็นได้ทำการอุปสมบทตามประเพณีณวัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งอยู่ใกล้บ้านของท่าน หลังจากได้เป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนาสมบูรณ์แล้วท่านได้ย้ายไปอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามจังหวัดธนบุรี กับพระที่เป็นญาติของท่านรูปหนึ่งเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยภาษาบาลีและภาษาขอมจนกระทั่งสอบได้นักธรรมเอกและเปรียญสี่ประโยค ระหว่างนั้นท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในฐานะนักเทศน์ฝีปากเอก ที่ใดมีงานมงคลต่างๆหรือแม้กระทั่งงานศพหากประชาชนรู้ว่าได้นิมนต์มหาเย็นมาเทศน์ด้วยไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็หลั่งไหลมาฟังเทศน์กันอย่างล้นหลาม สมัยที่หลวงปู่ยังจำพรรษาอยู่ที่วัดระฆังนั้นวันหนึ่ง ท่านเห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งแบกกลดสะพายบาตรผ่านมาเกิดความรู้สึกเลื่อมใสในบุคลิกของท่านจึงเข้าไปกราบนิมนต์ขอให้ท่านเข้ามาพักที่กุฏิก่อนและการต้อนรับขับสู้อย่างแข็งขัน ระหว่างการสนทนาตอนหนึ่งหลวงปู่เย็นได้ขอให้พระธุดงค์เล่าถึงการเดินธุดงค์ของท่าน พระธุดงค์รูปนั้นก็มีเมตตาเล่าถึงการออกธุดงค์ไปยังเมืองลาวการเดินทางผ่านป่าเขาที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและไข้ป่าที่ร้ายยิ่งไปกว่านั้นก็คือท่านได้ผ่านเข้าไปยังหมู่บ้านหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าบ้านแก้ว เป็นที่เลื่องลือในเรื่องยาพิษยาสั่งคนแปลกหน้าผ่านเข้าไปในหมู่บ้านนี้เป็นต้องถูกลองดีด้วยยาสั่งเสมอน้อยคนนักจะรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย หลวงปู่เย็นได้ฟังดังนั้นก็เกิดความสงสัยจึงถามท่านว่า ท่านไม่กลัวเขาทำให้ตายหรือ พระธุดงค์ก็ตอบว่า เขาทำให้ตายกินข้าวได้เราไม่กลัว พระธุดงค์ท่านตอบมาเป็นปริศนาหลวงปู่เย็นแม้ว่าจะไม่เข้าใจคำตอบกระจ่างนักแต่ก็ไม่ได้ซักถามต่อ เมื่อได้สนทนาต่อไปเรื่อยๆจึงรู้ว่าพระธุดงค์รูปนั้นไม่ใช่พระธรรมดาหากแต่ท่านเป็นพระที่มีอภิญญา จึงไม่เกรงกลัวต่ออะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากสัตว์ร้ายไข้ป่า หรือแม้กระทั่งคนท่านได้ธุดงค์มาแล้วแทบจะทั่วแผ่นดินไทยและยังไปถึงเมืองลาวพม่ายวนเขมร ก่อนจากกันพระธุดงค์ท่านได้มอบของวิเศษอย่างหนึ่งให้กับหลวงปู่เย็นบอกว่าเป็นแก้วสารพัดนึก สามารถบันดาลให้เป็นไปตามปรารถนาได้ทุกประการหลวงปู่เย็นได้ก้มลงกราบด้วยความสำนึกในความเมตตาของท่านแต่ครั้นพอเงยหน้าขึ้นมาปรากฏว่าพระธุดงค์รูปนั้นท่านได้อันตรธานหายไปแล้ว ตอนที่พระธุดงค์บอกหลวงปู่ว่ามีของวิเศษจะมอบให้นั้นท่านได้เอื้อมมือไปหยิบก้านธูปในกระถางที่ใช้บูชาพระ แล้วเอาก้านธูปมาหักเป็นอักษรตัวพอพานจากนั้นก็เอาด้ายสายสิญจน์มาพันก้านธูปกลับไปกลับมา พร้อมกับบริกรรมคาถากำกับลงไปตลอดเวลาเมื่อเสร็จแล้วก็ยื่นให้หลวงปู่เย็นบอกว่านี่คือแก้วสารพัดนึก พระธุดงค์ได้สาธยายคุณวิเศษของอักษรมงคลตัวพอพานว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ซึ่งเป็นของวิเศษประดุจแก้วสารพัดนึกหากปรารถนาสิ่งใดก็ให้ยกตัวพอพานนี้ขึ้นจบแล้วภาวนาขอบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บันดาลให้เป็นไปตามที่ปรารถนาก็จะได้สมความตั้งใจ ของวิเศษนี้สร้างขึ้นง่ายไม่ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ยุ่งยากเหมือนการสร้างวัตถุมงคลทั่วไป แค่ก้านธูปกับด้ายสายสิญจน์เท่านั้นเมื่อหลวงปู่เย็นขอเรียนวิชาตัวพอจากท่านพระธุดงค์ก็เมตตาถ่ายทอดให้ หลวงปู่เล่าว่าตอนที่ท่านก้มลงกราบพระธุดงค์แล้วเงยหน้าขึ้นมาก็ไม่เห็นท่านเสียแล้วเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างยิ่งยวดที่ได้พบเห็นมาในชีวิตท่านถือว่าพระธุดงค์รูปนั้นเป็นพระอาจารย์องค์แรกที่ประสิทธิ์ประสาทวิทยาคมให้ ท่านบอกว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่กูจำหน้าท่านได้แม่นยำหลวงปู่เย็นบอก กูมารู้ทีหลังว่าเป็นใครเมื่อกูได้เห็นรูปท่านนั่นแหละ หลวงปู่เย็นชี้ดูรูปพระครูโลกอุดรที่ท่านใส่กรอบตั้งไว้กราบบูชาข้างหัวนอนและว่า อาจารย์กูองค์นี้แหละที่ทำให้กูสร้างวัดสร้างวาได้สำเร็จ หลวงปู่เย็นอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามได้9 พรรษา ระหว่างนั้นก็คอยสดับตรับฟังว่ามีพระอาจารย์เก่งๆที่ไหนบ้าง พอได้ข่าวว่าหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิทยาคมแก่กล้า จึงเดินทางไปกราบนมัสการขอฝากตัวเป็นศิษย์โดยไม่รอช้า หลวงพ่ออิ่มเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของผู้ที่มาฝากตัวเป็นศิษย์จึงรับไหว้แล้วก็ได้ถ่ายทอดวิทยาการต่างๆให้ ทั้งด้านวิทยาอาคมการผสมธาตุสำหรับนำมาสร้างเครื่องรางของขลังตลอดจนวิชาแพทย์แผนโบราณการผสมยา ด้วยความวิริยะอุตสาหะขยันขันแข็งไม่นานต่อมาหลวงปู่เย็นก็สามารถรับการถ่ายทอดวิชาการต่างๆมาจากหลวงปู่อิ่มจนหมดสิ้น หลวงพ่ออิ่มเห็นว่าไม่มีอะไรจะสอนให้อีกแล้วแต่หลวงปู่เย็นยังกระหายใคร่รู้ในวิทยาการอยู่อีก ท่านจึงฝากฝังให้เรียนต่อกับพระครูศรีวัดพระปรางจังหวัดสิงห์บุรี ท่านพระครูศรีวัดพระปรางรูปนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรืองวิทยาคมยิ่งในสมัยนั้น มีลูกศิษย์ลูกหามาขอเรียนวิชาอาคมจากท่านมากมายและต่อมาได้กลายเป็นพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็หลายรูปเช่นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามหลวงพ่อชวนวัดหนองสุมหลวงพ่อพิมพ์หลวงพ่อทองหลวงพ่อแพรวัดที่คุณทองเป็นต้น ท่านพระครูศรีเมื่อทราบว่าหลวงปู่เย็นเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาซึ่งเป็นสหธรรมิกกับท่านได้ฝากมาเรียนวิทยาคมเพิ่มเติมก็รับไว้ด้วยความเต็มใจ ประกอบกับหลวงปู่เย็นเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีคอยปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์ด้วยความขยันขันแข็ง และเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในการศึกษาหาความรู้จึงเป็นที่รักใคร่โปรดปรานของท่านพระครูศรีและได้เมตตาสั่งสอนถ่ายทอดความรู้ให้จนหมดเปลือกโดยไม่ปิดบังอำพราง เมื่อปีพ.ศ. 2507 หลวงปู่เย็นได้ธุดงค์ผ่านไปทางอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี พบเจดีย์องค์หนึ่งซุกอยู่ในดงหญ้ารกทึบอยู่ในสภาพทรุดโทรมจึงรู้ว่าในอดีตเคยเป็นวัดที่ถูกปล่อยปละละเลยทิ้งให้รกร้าง ด้วยกุศลเจตนาที่บังเกิดขึ้นในดวงจิตอย่างแรงกล้า จึงตั้งปณิธานที่จะบูรณะก่อสร้างขึ้นมาใหม่ หลวงปู่เย็นได้จัดการขายที่นาซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาถึงท่านไปหลายแปลงนำเงินที่ได้ทั้งหมดมาซื้ออิฐหินปูนทรายและวัสดุก่อสร้าง อาศัยที่ท่านมีฝีมือในเชิงช่างอยู่ก่อนแล้วจึงลงมือสร้างกุฏิขึ้นมาก่อน จากนั้นก็สร้างศาลาสำหรับประกอบศาสนกิจหอสวดมนต์ขุดสระน้ำสร้างพระอุโบสถจนเสร็จในปีพ.ศ. 2522 สร้างเมรุเผาศพเสร็จสิ้นในปีพ.ศ. 2524 กลายเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองสวยงามมีนามว่าวัดกลางชูศรีเจริญสุข ช่วงที่หลวงปู่เย็นบูรณะก่อสร้างวัดกลางชูศรีเจริญสุขนี้ในแต่ละวันหลังจากท่านออกบิณฑบาตฉันจังหันเสร็จก็จะมาขนหินขนทรายผสมปูนก่อสร้าง หรือทำงานช่างไม้ด้วยตัวท่านเองถ้ามีญาติโยมเจ็บป่วยมาให้รักษาท่านก็จะทำหน้าที่เป็นหมอรักษาด้วยยาแผนโบราณบ้างน้ำมนต์บ้าง โดยเฉพาะเรื่องฝีและแผลเนื้อร้ายแผลเน่านั้นหลวงปู่เย็นมีวิธีรักษาที่เฉียบขาดไม่เหมือนใคร ท่านจะใช้เหล็กเผาไฟจนแดงแทงตรงที่เป็นฝีแล้วพรมด้วยน้ำมนต์ ไม่กี่วันก็หายอย่างน่าอัศจรรย์ ตกกลางคืนหลังจากที่ท่านไหว้พระสวดมนต์แล้วหลวงปู่เย็นก็จะมานั่งหักก้านธูปทำตัวพอพานไว้แจกจ่ายสัมมนาคุณผู้ที่นำปูนมาถวาย จึงกล่าวได้ว่าสิ่งก่อสร้างรุ่นเก่าภายในวัดกลางชูศรีเจริญสุขไม่ว่าจะเป็นโบสถ์กุฏิกรรมฐานกุฏิต้อนรับญาติโยมเมรุล้วนแล้วแต่เกิดมาจากฝีมือของหลวงปู่เย็นทั้งสิ้น คราวหนึ่งหลวงปู่ได้ไปกิจนิมนต์เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่ขึ้นธรรมาสน์มีสำเนียงการเทศน์น่าฟังยิ่งนัก อีกทั้งกิริยาเต็มไปด้วยความสงบเย็นบ่งบอกถึงการเป็นพระนักปฏิบัติธรรม ในใจเกิดความผูกพันอยากได้พระรูปนี้มาอยู่วัดที่ท่านกำลังสร้างอยู่เพื่อจะได้ช่วยกันสร้างความเจริญให้รุ่งเรืองขึ้น แต่ไม่กล้าเอ่ยปากด้วยเกรงว่าจะพาท่านมาอดอยากลำบากเสียเปล่าๆจนเมื่อไตร่ตรองรอบคอบดีแล้วก็ให้เกิดกำลังใจ ครั้นพอเสร็จพิธีหลวงปู่ก็เข้าไปกราบนมัสการพระภิกษุรูปนั้น และนิมนต์ให้ท่านไปอยู่ที่วัดกลางชูศรีเจริญสุข เพื่อช่วยกันพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรือง โดยยื่นข้อเสนอว่าขอให้ท่านมาอยู่สักพักหนึ่งก็ได้หรือถ้าอยู่นานได้ก็ยิ่งดี พระนักเทศรูปนั้นรับปากทันทีและบอกหลวงปู่เย็นว่าจะอยู่นานทีเดียวนะ ทราบในภายหลังว่าพระภิกษุที่หลวงปู่เย็นนิมนต์ไปอยู่ด้วยนั้นมีนามเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปว่าหลวงปู่บุตรดาถาวโร หลังจากที่หลวงปู่บุตรดามาจำพรรษาอยู่ด้วยแล้วหลวงปู่เย็นก็ได้สร้างวัดกลางชูศรีเจริญสุขให้เป็นวัดของนักปฏิบัติธรรมโดยแท้จริง โดยมีหลวงปู่เย็นเป็นผู้นำในการเจริญภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่เย็นมักจะบอกพระเณรและศิษยานุศิษย์ของท่านเสมอว่า ตราบใดที่หลวงปู่บุตรดายังอยู่ที่วัดกลางชูศรีเจริญสุขความเจริญรุ่งเรืองก็จะมีมาเรื่อยๆเพราะท่านเป็นพระแท้ไม่ต้องทำอะไรลาภสักการะก็จะไหลมาเทมาอย่างที่พูดกันว่ายามหลับได้เงินหมื่นยามตื่นก็ได้เงินแสน หลวงปู่บุตรดาท่านได้ทำให้เป็นที่ประจักษ์มาแล้วหลายครั้งหลายหนเมื่อท่านจำวัดหลับอยู่คนที่มาทำบุญกับท่านเกรงใจไม่กล้าปลุก จึงรวบรวมปัจจัยใส่ซองและค่อยๆสอดถวายใส่มือท่านโดยไม่ให้ท่านรู้สึกตัว วัดกลางชูศรีเจริญสุขรุ่งเรืองขึ้นมาสมตามที่หลวงปู่เย็นได้ตั้งปณิธานไว้แต่ต้น ท่านก็ถวายให้หลวงปู่บุตรดาดูแลรักษาต่อไป ส่วนหลวงปู่เย็นนั้นก็ออกเสาะหาวัดร้างเพื่อจะสร้างความเจริญให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ ณ ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท มีวัดเก่าแก่อยู่วัดหนึ่งชื่อว่าวัดการเปรียญ ตอนที่หลวงปู่เย็นไปพบนั้นทางกรมศาสนาได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดร้างมาประมาณ 60-70 ปี สิ่งที่หลงเหลือเห็นจึงมีเพียงซากอิฐเก่าในดงหญ้ารกซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นโบสถ์ที่พังทรุดลงมาและใบเสมาแกะสลักที่เหลืออยู่เพียงครึ่งใบอีก 2-3 ชิ้น จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นบอกว่า สมัยก่อนโน้นมีคนเข้ามาขุดหาของมีค่าในวัดร้างและได้ไปเป็นสมบัติส่วนตัวหลายชิ้นเช่นพระพุทธรูปบูชาขนาดย่อม พระเครื่องของใช้ทำด้วยสำริดโลหะอื่นและเครื่องปั้นดินเผาตลอดจนพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถของวัดหัวเด่น เดิมทีนั้นวัดการเปรียญมีหน้าที่อันเป็นธรณีสงฆ์อยู่90ไร่แต่หลังจากทำการรังวัดใหม่ในปัจจุบันเหลือเพียง70ไร่ ภายในบริเวณวัดมีสระน้ำอยู่2สระต่อมาภายหลังได้ถมเสียสระหนึ่งจึงเหลือเพียงสระเดียวและเชื่อกันว่าเป็นสระน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ ตอนหลวงปู่เย็นได้มาบูรณะวัดการเปรียญและทำการขุดลอกสระเพื่อจะให้กักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ตลอดปีได้นั้นท่านได้พบว่าตรงกลางสระมีเสาไม้10 กว่าต้น คนเฒ่าคนแก่บอกว่าน่าจะเป็นเสาหอไตรที่สร้างไว้กลางสระในสมัยก่อนและเล่าต่อไปว่าคนรุ่นเก่าๆไม่มีใครกล้าลงไปในสระนั้น เพราะเคยมีคนตักน้ำไปกินไปใช้แล้วเกิดอาเพศขึ้นภายใน3 วัน 7 วัน บางคนลงไปอาบน้ำในสระปรากฏว่า 2-3 วันต่อมาเกิดอาการคันตามเนื้อตามตัวผิวหนังตกสะเก็ดเหมือนเกล็ดปลาบางคนก็เป็นผดผื่นคันทำร่างกายรักษาอย่างไรก็ไม่หาย จนต้องมาจุดธูปขอขมาที่ข้างสระอาการที่เป็นอยู่ก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ ในการขุดลอกสระคราวนั้นทำไปได้จนจะเสร็จอยู่แล้วบงกีก็ไปตักเจอของแข็งสิ่งหนึ่งเข้าพยายามดึงเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเอาขึ้นมาได้ แถมรถแบ็คโฮก็ทำท่าจะเลื่อนถลายตกลงไปในสระอีกด้วย แม้จะย้ายที่ใหม่ก็ไม่สามารถตักขึ้นมาได้การขุดสระจึงต้องยุติลงเพียงเท่านั้น ในการสร้างพระเครื่องของวัดสระเปรียญพระอาจารย์หนูซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่เย็นจะเป็นผู้ลงไปเอาดินและน้ำในสระมาเป็นส่วนผสม แต่ก็ไม่เคยเป็นอะไรแม้แต่น้อย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นผู้อื่นแล้วจะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาทันที หลังจากที่หลวงปู่เย็นได้บูรณะสร้างวัดร้างให้มีสภาพร่มรื่นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมแล้วท่านก็ได้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่ว่าวัดสระเปรียญ โดยได้แรงจูงใจจากวัดที่เคยมีหอไตรอยู่กลางสระน้ำ อันเป็นที่รวบรวมพระคัมภีร์ต่างๆเพื่อการศึกษาและปฏิบัติหลวงปู่เย็นได้สร้างศาลาอเนกประสงค์ตรงบริเวณที่เคยเป็นโบสถ์เก่า สำหรับประกอบศาสนกิจของญาติโยมในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ได้สร้างกุฏิสงฆ์ขึ้น11หลังสร้างแท้งน้ำใหม่2ที่ สร้างแท่นพระศิวลี2แท่นปรับบริเวณวัดให้มีทางเดินที่สะดวกสบายปรับปรุงถนนเข้าวัดที่มีอยู่เดิมให้ดีขึ้น สร้างหอสวดมนต์ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาที่สนใจในการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และสร้างกุฏิให้เจ้าของวัด ในอดีตเรียกว่ากุฏิปู่เจ้าท้ายสระเพื่อปกปักรักษาดูแลวัด เพราะสมัยหนึ่งนั้นวัดร้างแห่งนี้เคยปราศจากผู้ดูแลจึงมีคนมาขุดหาของมีค่าไปเป็นสมบัติส่วนตัวจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงซากอิฐเก่าๆให้ดูเป็นหลักฐาน หลวงปู่เย็นเคยกล่าวกับศิษย์ที่ใกล้ชิดตอนมาอยู่วัดสระเปรียญใหม่ๆด้วยความเชื่อมั่นว่า กูเคยสร้างวัดกลางชูศรีมาแล้วกูจะสร้างวัดนี้ขึ้นมาใหม่ และต่อมาท่านก็ได้ทำตามที่ท่านลั่นวาจาไว้ได้และยังคงทำต่อไปโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยยาก